คุณธนาธรก็เป็นปูชนียบุคคลของพรรคก้าวไกลและอนาคตใหม่นะฮะ <laughs> แล้วคุณทักษิณเนี่ย หลานก็ไปแต่งงานกับ คนสนิทของฮุนเซนกูละปวดหัวเลยกูไม่รู้จะไว้ใจใครเลย <laughs> ไว้ใจใครไม่ได้เลย นะครับแต่ผมรู้อย่างเดียวคือนักการเมืองเนี่ยกับทหารเนี่ย ทหารเนี่ย เวลาโกงเนี่ยโกงน่าจะประมาณหลักประมาณพันล้านนะฮะมากที่สุดนะครับ แต่ถ้านักการเมืองโกงเนี่ยโกงระดับแบบขายชาติเลยอ่ะ หลักแสนอ่ะหลักหลายแสนล้านหลักเป็นล้านล้านอ่ะถ้านักการเมืองโกงอ่ะ ห่างกันประมาณ100 เท่านะฮะ ทหารโกงเนี่ยหลักพันล้านนักการเมืองโกงเนี่ยหลักหลายแสนล้านนะครับจนถึงหลักล้านล้านอ่ะ ถ้าคุณทักษิณ แล้วตระกูลชินวัตรเนี่ย จริงใจกับประเทศไทยจริงอ่ะทำไมต้องรอให้กรมสรรพากรไปตามทวง 17,000 กว่าล้านทำไมไม่จ่ายเขาสักทีอ่ะถูกป่ะ ต้องจ่ายได้แล้ว 17,000 กว่าล้านตั้งเยอะนะฮะ 17,000 กว่าล้านเนี่ยที่คุณทักษิณติดหนี้รัฐบาลไทยอยู่เนี่ยจ่ายเงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกได้2 ปีเลยนะ 267,000 คนจ่ายได้2 ปีอ่ะ ปีละ 8,500 ล้านอ่ะจ่ายได้2 ปี ให้ก้าวไกลเอาเรือประมงไปรบ น้องซาร่ามันไม่ได้สมัยนี้เขารบกันเนี่ยเขาใช้เรือฟรีเกตนะครับเรือฟรีเกตที่สามารถยิงขีปนาวุธฮาพูนได้นะครับหรือไม่ก็สามารถยิงตอร์ปิโดได้ไอเรือประมงมันยิงไม่ได้นะครับ มันยิงไม่ได้เรือประมงมันยิงไม่ได้ ก็คือผมก็ต้องพูดตามตรงว่าผมไม่ค่อยไว้วางใจอ่ะ เพราะว่าเขามีบุญคุณกันมาก่อนพอเขามีบุญคุณกันมาก่อนเนี่ยแล้วทรัพยากรใต้ท้องทะเลมันเยอะมากเลยนะ คือสมมติถ้าเอาทรัพยากรนี้มาให้คนไทยเนี่ย คนไทยก็จะปลดหนี้11 ล้านล้านได้เลยนะ แล้วที่เหลือเนี่ยยังมาแบ่งเดือนละ 30,000 20,000 30,000 ให้กับคนไทยทุกคนได้ ผมว่าสายน้ำมันใต้ท้องทะเลกับสายก๊าซธรรมชาติอ่ะ น่าจะดูดไปไม่มีวันหมดอ่ะผมว่าดูดไปไม่มีวันหมดอ่ะเป็น100 ปีกว่าจะหมดอ่ะ เหมือนบรูไนอ่ะ ขนาดอะไรอ่ะ ไอ้ลานกระเบือมันดูดมาเป็น50 ปี60 ปีมันยังไม่หมดสักทีเลยน้ำมันลานกระเบือ ยังไม่หมดเลยน้ำมันลานกระเบือมันเป็นสายน้ำมันใต้ท้องใต้ดินน่ะคล้ายๆกัน พม่ามีเรือดำน้ำครับแต่ตอนนี้ไทยไม่มีเรือดำน้ำ ไม่ต้องแบ่งครับ ทำให้ค่าครองชีพลดลงคือสมมุติถ้าเราได้ทรัพยากรตรงจุดนี้มาเนี่ยผมว่าเรานี่ใช้หนี้สาธารณะได้เยอะเลยนะ แล้วเราก็จะน่าจะเหลือเงินมาดูแลเป็นสวัสดิการคนแก่ แล้วก็เป็นค่าเทอมแล้วก็เป็นพวกเงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกได้อะ ผมว่าได้ต่ำๆไม่น่าจะน้อยกว่าคนละประมาณต่อเดือนเนี่ย 5,000 ถึง 10,000 อ่ะได้ทุกคนอ่ะ ได้ทุกคนเพราะทรัพยากรมันเยอะมากเลยแต่ถ้าเราแบ่งกัมพูชาไปครึ่งหนึ่งอะเจ๊งเลย ไม่น่าจะได้ถ้าเราแบ่งนะถ้าเราแบ่งครึ่งหนึ่งตาม MOU นะ MOU 2544อ่ะที่ทักษิณกับยิ่งลักษณ์พยายามประคบประหงมอ่ะ แล้วเศรษฐาก็ยังประคบประหงมอยู่เหมือนเดิม คือเอาง่ายๆเนี่ยคือสมมุติถ้ารัฐบาลไทยไม่ยอมที่จะยกเลิก MOU 2544 แล้วก็ฝืนดึงดันที่จะแบ่งผลประโยชน์กับกัมพูชาเนี่ย ผมแนะนำให้ทหารให้ผบ.เหล่าทัพเนี่ย ผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศผบตร.เนี่ย จัดการตามที่ใจคิดเลยนะฮะให้ท่านจัดการตามที่ใจคิดนะครับ ให้ท่านจัดการตามที่ใจคิดให้ตรงกับใจที่ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ต้องการแล้วกัน ให้ท่านจัดการนะครับ คือสมมติถ้ารัฐบาลเนี่ยอนุมัติซื้อเรือฟริเกตลบผิวน้ำลบทางอากาศลบทางผิวน้ำลบทางใต้น้ำเนี่ย เรือฟริเกต3มิติเนี่ยผมว่าเผลอๆเนี่ยกัมพูชาก็ไม่กล้ามาขอแบ่งแล้วนะครับ เรามีเรือดำน้ำสัก3ลำเรามีเรือฟริเกตสัก 2-3 ลำเรามี F35 เนี่ยซื้อไปเลย 40,000 50,000 ล้านเนี่ยซื้อไปเลยรับรองว่ากัมพูชาไม่กล้ามาขอแบ่งทรัพยากร20ล้านล้านจากเราหรอกนะครับอาวุธแค่หลักหมื่นนะครับแต่ทรัพยากรเนี่ยต่ำๆเนี่ย20ล้านล้าน ดูดไม่รู้วันไหนจะหมดเผลอๆดูดไปดูดมามันไม่หมดนะจะบอกให้ ดูดิ กัมพูชาฮุนเซนเนี่ยโอ้โหอยากจะให้เราแบ่ง อยากจะให้เราอนุมัติดูดน้ำมันเหลือเกินนะฮะเพราะว่า ตาม MOU อ่ะพื้นที่ 16,000 ตารางกิโลเมตรที่มีบ่อน้ำมันและก๊าซธรรมชาติอ่ะต้องแบ่งครึ่งหนึ่งนะครับ MOU อ่ะแบ่งครึ่งหนึ่งนะครับ 50-50 นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ผมไม่เห็นด้วยที่ต้องแบ่งนะฮะผมว่าเอามาใช้หนี้ให้คนไทยดีกว่าสร้างสวัสดิการให้กับคนไทยดีกว่านะครับคือเมื่อก่อนผมก็มองว่าทหารไม่ค่อยดีแต่พอ มาเทียบกับนักการเมืองปัจจุบันแล้วว่านักการเมือง เลวกว่าเยอะประมาณ10เท่าอ่ะเลวกว่าเยอะแล้วไม่คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมเลยนักการเมืองเนี่ย แม่งแดกอย่างเดียวจริงๆแดกอย่างเดียวจริงๆนะนักการเมืองนะฮะ ไม่เคยคิดถึงประชาชนนะคิดถึงอย่างเดียวคือกูจะโกงโกงไงเรามาซื้อเสียงต่อ นักการเมืองดีๆมีไหมมีประมาณ 3% 3% สส 500 คนก็เหลือประมาณสัก15 คนละมั้ง ตั้งแต่เป็นนาวิกโยธินอยู่ไม่ติดประเทศเลย นาวิกโยธินเป็นอาชีพที่เสียสละมากเลยฮะ นาวิกโยธิน น้ำมันดิบน้องซาร่าอย่าไปเชื่อนะฮะว่าน้ำมันขุดเจาะแล้วมันจะหมด บ่อน้ำมันที่ไอ้อะไรนะ ที่กำแพงเพชรอ่ะ บ่อน้ำมันที่ลานกระบืออ่ะลานกระบือยังไม่หมดเลยอ่ะดูดตั้งแต่พี่ยังเป็นวุ้นอยู่เลยตั้งแต่พ่อแม่พี่เพิ่งเกิดอ่ะ พ่อแม่พี่เพิ่งเกิดอ่ะยังดูดไม่หมดเลย ยังดูดไม่หมดเลยตอนเนี้ย ยังดูดไม่หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเชื่อบริษัทที่มันสำรวจว่าน้ำมันมีแค่นี้แค่นี้แค่นี้มีผลประโยชน์แค่นี้สังเกตไหมมันบอกว่าผลประโยชน์ในพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยมีน้ำมันแค่ 5.0 ล้านล้าน อย่าไปเชื่อมันนะฮะตามที่พี่สำรวจมาเนี่ยเพื่อน เพื่อนเป็นนักธรณีวิทยานะฮะแล้วก็จบที่ต่างประเทศมารู้เรื่องพวกนี้ดีเขาบอกยังต่ำ20 ล้านล้านนะครับเพราะสายน้ำมันมันเป็นสายยาวใต้ท้องทะเล นะฮะใต้ท้องทะเลมันแบบกว้างใหญ่ไพศาลมากอ่ะ ดูดตรงนี้แอ่งนี้หมดมันก็สายแร่มันก็มาต่อสายน้ำมันมันก็มาต่อมาต่อสายก๊าซธรรมชาติมาต่อเรื่อยๆดูดไปไม่มีหมดอ่ะเอาเป็นว่าคนไทยรวยอ่ะ คนไทยรวยอ่ะรวยมากอ่ะ เพียงแต่ว่าเราจะให้นักการเมืองได้ไหมล่ะ ถ้าเราให้นักการเมืองได้เนี่ย ประชาชนก็ไม่ได้อ่ะ <laughs> ได้ภาษีนิดๆหน่อยๆอ่ะมันก็เขียนสัญญาว่า ค่าภาคหลวงน้อย แล้วก็มีปริมาณน้ำมันน้อย มันไม่บอกความจริงไงนักการเมืองมันไม่บอกความจริงว่าเรามีน้ำมันเท่าไหร่ไง มันไม่บอกนะครับ มันดูดออกไปวันละประมาณ10มันดูดออกไปสมมุติถ้ามันดูดขึ้นมาวันละประมาณ200ล้านลิตรมันก็บอกว่า ลงบัญชีแค่ประมาณ20ล้านลิตรไงลงบัญชีแค่1ใน10ของที่ดูดจริงไง ถูกป่ะ มันดูดน้ำมันดิบดูดก๊าซธรรมชาติมาวันละ200ล้านลิตร แต่มันบันทึกแค่20นะฮะ <laughs> มันบันทึกแค่20แค่นี้มันก็รวยมหาศาลแล้ว ถามจริงๆว่าเวลาเราให้สัมปทานเขาไปดูดน้ำมันเนี่ย เราเคยส่งคนใครไปดูไหมว่ามันดูดไปเท่าไหร่ ไอ้เก๊ะอะเก๊ะการดูดอะดูดขึ้นมา เราเคยไปเช็คไหมว่าดูดเท่าไหร่ แล้วส่งภาษีเท่าไหร่ เราไม่มีใครไปเช็คหรอก พอจะไปเช็คหน่อยมันก็เอาตังไปกองให้ที่บ้านแล้ว ไม่ให้ไปเช็ค มันไม่ให้ไปเช็คหรอกบริษัทพวกนี้ มันไม่ให้เราไปเช็คว่ามันดูดไปเท่าไหร่ มันจะจ่ายภาษีเท่าที่มันลงระบบแค่นั้นแหละนอกนั้นมันไม่ลงระบบนะครับ จะสังเกตนะฮะ ก้าวไกลเนี่ย ไม่มีการพูดถึงเรื่องพื้นที่ทับซ้อนใต้ทะเลเลยไหมไม่พูดเลยเกาะกูดก็ไม่พูดนะฮะไม่พูดเลย นะฮะเงียบกิ๊บ พรรคฝ่ายค้านเนี่ย คอยยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติแม่งก็ไม่ลงนะฮะไม่รู้ไปได้อะไรจากรัฐบาลหรือเปล่าไปได้กล้วยจากรัฐบาลหรือเปล่า น่าจะได้กล้วยจากรัฐบาลหรือเปล่า น่าจะได้กล้วยมาเป็นสวนเลยมั้งเนี่ยถึงไม่ยอมอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติ น่าจะได้กล้วยมาเยอะ ถึงว่าเงียบกันหมดเลยเงียบกิ๊บ ผมว่าพรรคฝ่ายค้านมันมีความรู้ แต่มันจงใจไม่อภิปรายแบบลงมติ เพราะว่ามันต้องมีข้อแลกเปลี่ยน มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะครับ มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนไม่มีใครเขาไม่อภิปรายไม่ลงมติฟรีหรอกทั้งที่มีสิทธิ์ที่จะอภิปรายแบบลงมตินะครับ ผมไม่เชื่อมันต้องมีกล้วยนะฮะ งานนี้ฝ่ายค้านได้กล้วยเต็มๆนะครับ ไม่ยอมอภิปรายอ่ะ ได้กล้วยเยอะมากอ่ะ เงียบกริบเลยมั้ยเงียบกริบแต่ละคนอ้วนเลยอ้วนตัวอ้วนกันใหญ่เลยฝ่ายค้านเมื่อก่อนตอนก่อนเป็นสสเนี่ยหุ่นเพียวลมเลย พอเป็นสสปุ๊บอ้วนพีเลยพุงปิ้นเลยแต่ละคน พุงปิ้น อภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเขาให้ลงมติอันนี้แบบว่าโอ้โหไม่ลงมติแล้วมึงอภิปรายทำเหี้ยอะไร นะฮะอภิปรายทำเหี้ยอะไรอภิปรายไม่ลงมติ แสดงว่ารับกล้วยมาแน่นอน ฝ่ายค้านรับกล้วย ไม่คือโดยปกติตอนที่สมัยผมเป็นฝ่ายค้านน่ะลงมติทุกครั้งนะไม่มีอภิปรายครั้งไหนที่คือสิทธิ์ในการอภิปรายเนี่ยในหนึ่งสมัยประชุมอ่ะ ในสมัย1ปีเนี่ยมันจะอภิปรายได้2ครั้งนะอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติและไม่ลงมติโดยปกติฝ่ายค้านจะต้องใช้สิทธิ์ทั้ง2ครั้ง ใช้สิทธิ์ทั้ง2ครั้งนะ ทั้งลงมติทั้งไม่ลงมติแต่อันเนี้ย แปลกไหมนะไม่ใช้สิทธิ์ลงมติอ่ะ ไม่ใช้สิทธิ์แสดงว่าได้กล้วย ปกติเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเขาจะต่อรองกล้วยตอนยกมือไม่ยกมือลงตอนโหวตแต่อันเนี้ย ไม่ยอมโหวตนะฮะยอมแพ้โหวตตั้งแต่ต้น แสดงว่าได้กล้วยก่อนยื่นอภิปราย เงียบกันหมดเลย เงียบกันหมด ใช่ใช่ใช่เท่าที่ทราบอะใช่นะฮะสื่อตอนนี้ได้สื่อหลายสื่อตอนนี้ได้รับงบสนับสนุนโดยอ้อม นะฮะ จากบรรดา คนที่อยู่ใกล้ชิดรัฐบาลนะฮะ เขาก็จะ เราก็จะชมรัฐบาล เวลาเขาให้ซื้อสื่อเนี่ยเขาไม่ได้จ่ายแบบศรีสุวรรณนะฮะ เขาซื้อเป็นหุ้นซื้อหุ้นเลยซื้อสปอนเซอร์นะฮะตลอดทั้งปีเลยซื้อสปอนเซอร์ตลอด4ปีเลยทุกสื่อเอาไปเลยคนละ400-500 ล้านนะครับงบโฆษณา เอาไปเลยเต็มที่ นะครับ สื่อก็ไม่ต้องทำงานนะทำงานด้านเชิงบวกอย่างเดียว <laughs> สื่อไม่ต้องทำงานฮะทำงานเชิงบวกอย่างเดียวเพราะว่าเขาจ่ายสื่อหมดแล้ว จ่ายสื่อหมดแล้วนะครับ สื่อก็รับงบโฆษณาแบบ3ปีรวด นะฮะหรือไม่สมมติถ้าเขาเคลียร์ไม่ได้เขาก็ซื้อหุ้นเลยซื้อหุ้นเกิน 51% กลายเป็นเจ้าของเลยเรียบร้อยโดยอ้อม ใช่ใช่ซื้อสื่ออวยตัวเองนะครับ มีคนติดต่อผมมานะว่าไม่ให้พูดเรื่อง MOU 2544 จะให้กล้วย <laughs> ให้เยอะด้วยนะให้เยอะมากด้วย ไม่ให้พูดเรื่อง MOU 2544 ให้เยอะมากด้วย ที่ผมเคยถูกติดต่อ ให้ผลประโยชน์ได้มากสุดเนี่ย เคยติดต่อมา 1,500 ล้าน เรื่องหนึ่ง 1,500 ล้านให้เงียบนะ 1,500 ล้านนะครับ ถ้าสื่อใหญ่เนี่ยเขาให้ปีละประมาณ200ล้านน้องซาร่า เป็นงบโฆษณา ถ้า4ปีก็800ล้านนะครับแต่เป็นการให้โดยอ้อมให้โดยอ้อมผ่านบริษัทเอกชน ที่ได้ผลประโยชน์จากรัฐบาล สื่อนะฮะแต่ถ้าเป็นสื่อเล็กๆตามเพจต่างๆเนี่ยก็ให้งบโฆษณาเพจ ปีละล้าน2ล้านอะไรอย่างเงี้ยเพจต่างๆให้เชียร์รัฐบาลอย่างเดียว มีเรื่องใหญ่มีเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งก็คือ มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ใหญ่กว่านั้นเนี่ยอันนั้นเคลียร์ประมาณ น่าจะประมาณหลายพันล้านอ่ะ อันนั้นมันเรื่องเป็นแสนล้านอ่ะเอาเป็นว่า ตอนสมัยตอนที่ยับยั้งซื้อเครื่องบินการบินไทยอ่ะ ไม่ได้บอกนะฮะใครมาขอเคลียร์ผมแล้วกันเป็นมือที่มองไม่เห็นแล้วกันมาเสนอให้ น่าตอนนั้นน่าจะอยู่ราวๆประมาณ 2-3 พันล้าน 2-3 พันล้านตอนสมัยที่ผมเป็นฝ่ายค้านแล้วค้านอยู่คนเดียวอ่ะ แล้วแม่งค้านสำเร็จอ่ะ ค้านสำเร็จอ่ะ นะค้านสำเร็จอ่ะ เพราะตอนนั้นก็เข้าใจว่าหาเอ้ยเงิน 2-3 พันล้านกูจะไปทำหาอะไรมันเยอะเกินไป <laughs> เยอะเกินไปนะฮะเยอะเกินไปแล้วตอนนั้นอยากให้ประชาชนชื่นชมด้วยอยากให้ประชาชนรักเพราะตอนเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยประชาชนเกลียดใช่ป่ะเพราะฉะนั้นต้องทำชดเชยให้ประชาชนรักก็เลยไม่เอาผลประโยชน์ก็เลยขวางการบินไทยจนเขาเหี้ยนเตียนเลยเขาซื้อไม่ได้ 156,000 ล้านอ่ะ 156,000 ล้านโดยปกติค่าเครื่องบินใหม่ๆเนี่ยค่าคอม 5% นะ 5% ของแสนล้านก็ 5,000 เขาบอกว่าค่าคอมตอนนั้นประมาณ 8,000 ล้านเนี่ยเขาแบ่งให้ผม 3,000 น่ะ มีคนมาเจรจา 3,000 ล้าน ไม่ได้บอกว่าใครนะ ให้ปล่อยผ่านเรื่องนี้ ให้ปล่อยผ่านเรื่องนี้ 3,000 ล้านนะฮะแต่เผอิญว่า ไอ้มงคลกิจแม่งบ้า <laughs> แม่งไปตรวจโน่นถึงสนามบินอู่ตะเภา ดำเนินคดีกับบอร์ดการบินไทยดีๆการบินไทยดำเนินคดีกับลุงตู่ด้วยถ้าซื้อมาแล้วขาดทุนนะฮะซื้อมาแล้วขาดทุนดำเนินคดีหมดแม่งหนีหมดเลย แม่งหนีหมดเลยนะลาออกหมดเพลินว่าโควิดมาเจ๊งกันหมดทุกสายการบินนะฮะเจ๊งกันหมดทุกสายการบิน อันนี้เป็นผลงานของพ่อนะน้องซาร่า นะฮะแม่งอดไปเลย 3,000 ล้านตังก็อยากได้นะฮะตังก็อยากได้นะฮะตังก็อยากได้ ตอนนั้นมันซื้อเท่าไหร่แสนกว่าล้านน่ะ เสนอมาให้ 3,000 ล้านน่ะ